ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງຊິນຳຄລິບວິດີໂອໃນການຖະແຫຼງຂ່າວຮ່ວມລະຫວ່າງສອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ທ່ານ ພັນຄຳ ວິພາວັນ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງ ສປປ ລາວ ແລະ ທ່ານ ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ. ເຊິ່ງເນື້ອໃນການຖະແຫຼງຂ່າວມີສິ່ງທີ່ໜ້າສົນໃຈຢ່າງຫຼາຍ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນທາງດ້ານການຮ່ວມມືກັນ ແລະ ກະມີຄວາມໝາຍຄວາມເລິກເຊິ່ງ. ເຊີນທ່ານຜູ້ຊົມຮັບຊົມກ່ຽວກັບການຖະແຫຼງຂ່າວຂອງສອງຜູ້ນຳເລີຍ.
ท่านนายกรัฐมนตรีพันคำ วิภาวัลย์ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของรัฐบาลและประชาชนไทย ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับท่านพันคำ วิภาวัลย์ นายกรัฐมนตรี สปป ลาว ในโอกาสการเยือนไทยอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก และขอแสดงความยินดีกับท่านนายกพันคำที่ได้รับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ตลอดจนขอชื่นชมบทบาทที่โดดเด่นของท่านนายกพันคำ ในการวางรากฐานด้านการศึกษาใน สปป ลาว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการสร้างอนาคตของประเทศ ตลอดจนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน ประเทศไทยและ สปป ลาว นั้นให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการเยือนในครั้งนี้ เห็นได้จากการที่มีรัฐมนตรีและนักธุรกิจชั้นนำร่วมเดินทางมากับท่านนายกพันคำเป็นจำนวนมาก ขณะที่ฝ่ายไทยก็มีรัฐมนตรีเข้าร่วมในการหารือเมื่อสักครู่หลายท่าน อีกทั้งผู้แทนภาคเอกชนก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมจับคู่ทางธุรกิจกับฝ่ายลาวเมื่อช่วงบ่ายวันนี้อย่างคับคั่ง ผมขอย้ำว่าไทยและ สปป ลาว เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ประชาชนของเราเป็นทั้งญาติสนิทและเป็นมิตรที่ดีต่อกัน การมาเยือนของท่านนายกพันคำในวันนี้จึงมีความหมายอย่างยิ่ง และจะเกิดประโยชน์อย่างรอบด้าน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ถือเป็นวันสำคัญของความสัมพันธ์ไทยกับ สปป ลาว โดยทั้งสองประเทศได้เห็นพ้องที่จะเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ ผ่านการยกระดับเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งท่านนายกพันคำและผมได้เป็นสักขีพยานการลงนามแผนปฏิบัติการว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไทย สปป ลาว เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนระยะ 5 ปี พ.ศ. 2565 ถึง 2569 เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนความร่วมมือในทุกมิติให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นอกจากนั้นท่านนายกพันคำและผมก็ได้เป็นสักขีพยานการแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับลาว ว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาไฟฟ้าใน สปป ลาว ฉบับปี ค.ศ. 2022 และการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับลาว ว่าด้วยโครงการจัดสร้างสวนรุกขชาติไทยลาว ประการสำคัญ ผมมีความยินดีที่ได้มอบการสนับสนุนของรัฐบาลไทย ในการก่อสร้างศูนย์พัฒนาสังคมมิตรภาพไทยลาว เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แบบครบวงจร ที่เมืองไซทานี นครหลวงเวียงจันทน์ ให้แก่ท่านนายกพันคำด้วยในวันนี้นะครับ ในระหว่างการหารือท่านนายกพันคำและผมก็ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และมุมมองในหลายเรื่อง ครอบคลุมทุกมิติของความสัมพันธ์ไทยกับ สปป.ลาว โดยมีผลลัพธ์สำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองประเทศดังนี้ ด้านเศรษฐกิจประกอบไปด้วย หนึ่ง ไทยและ สปป.ลาว จะเดินหน้าฟื้นฟูวิถีชีวิตของประชาชน และกิจกรรมทางเศรษฐกิจบริเวณพื้นที่ชายแดนให้กลับสู่ภาวะปกติให้ได้โดยเร็ว หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลาย โดยท่านนายกพันคำและผมมีความยินดีที่วันนี้เป็นวันแรก ที่ได้มีการเปิดจุดผ่านแดนถาวร หรือด่านสากลระหว่างสองประเทศครบทุกแห่งแล้ว และทั้งสองฝ่ายประสานงานกันเพื่อที่จะกลับมาเปิดด่านประเพณีหรือด่านท่องเที่ยว ด่านท้องถิ่นเพิ่มเติมให้ได้โดยเร็วนะครับ สอง เราเห็นพ้องที่จะเร่งรัดฟื้นฟูการท่องเที่ยว เพื่อจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยจะจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาความเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทยลาว โดยเฉพาะการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวระหว่างแขวงหลวงพระบางกับจังหวัดภาคเหนือของไทย ในโอกาสนี้ผมแสดงความพร้อมของไทยที่จะสนับสนุน สปป.ลาว ในการก่อสร้างสะพานเชียงแมนหลวงพระบาง เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวระหว่างกัน สาม เราจะเร่งรัดและขยายการเชื่อมโยงด้านคมนาคมขนส่งระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเดินหน้าเชื่อมต่อระบบรางของทั้งสองประเทศ โดยการสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสองประเทศ จะเร่งหารือร่วมกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับรูปแบบของสะพานให้แล้วเสร็จโดยเร็วภายในปีนี้ และจะใช้ประโยชน์จากโครงการรถไฟลาวจีนให้เกิดประโยชน์สูงสุดร่วมกันแบบวินวินนะครับ สี่ เราเห็นพ้องที่จะเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และประสานมาตรการและกฎระเบียบต่างๆ ยิ่งขึ้น อาทิ การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬ บริคำไซ การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานี สาละวัน การพัฒนาเส้นทางหมายเลข 12 คำม่วน นาเพ้า และการเปิดใช้พื้นที่ควบคุมร่วมกัน ณ จุดผ่านแดนที่ทั้งสองฝ่ายมีความพร้อม เพื่อจะลดระยะเวลาการตรวจปล่อยสินค้าที่จุดผ่านแดน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝั่ง และห้า เราจะกระชับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งมีความสำคัญสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่ ไทยพร้อมสนับสนุน สปป.ลาว ในการที่จะพัฒนาทักษะขีดความสามารถของบุคลากรในด้านดิจิทัล และพัฒนาระบบการชำระเงินระหว่างประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เราจะเพิ่มความร่วมมือในด้านพลังงานสะอาดอีกด้วย ด้านความมั่นคง ไทยและ สปป. ลาว จะเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมาย และกระชับความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผมได้แจ้งความพร้อมของไทยที่จะสนับสนุน สปป. ลาว ในการขยายผลการจับกุม และการมอบอุปกรณ์สืบสวนสอบสวนที่ทันสมัย นอกจากนี้สองฝ่ายจะร่วมกันแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และปัญหาการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้ประชาชนของเราต้องได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของมิจฉาชีพ ในด้านความสัมพันธ์ระดับประชาชน ท่านนายกพันคำและผมให้ความสำคัญอย่างยิ่ง กับการส่งเสริมความใกล้ชิดระดับประชาชนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เพื่อจะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ของสองประเทศสืบต่อไปในทุกด้าน เราเห็นพ้องที่จะสานต่อความร่วมมือเพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะระหว่างโรงพยาบาลตามแนวจังหวัดกับแขวงชายแดน ความร่วมมือด้านการเกษตร และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โอกาสนี้ผมยินดีที่จะได้แจ้งถึงความพร้อมของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และพัฒนานวัตกรรมของไทย ที่จะมอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี โท และเอก แก่เยาวชนลาวรวมกว่า 700 ทุน ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นโอกาสให้เยาวชนของทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เราเห็นพ้องที่ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในด้านสื่อมวลชน เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่าย สุดท้าย ด้านความร่วมมือระดับอนุภูมิภาคและภูมิภาค ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสถานการณ์ระหว่างประเทศ ท่านนายกพันคำและผมเห็นพ้องว่าไทยและ สปป. ลาว จำเป็นต้องประสานท่าทีและร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ทั้งระดับอนุภูมิภาคและระดับภูมิภาค เพื่อจะรับมือความท้าทายทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยไทยพร้อมสนับสนุน สปป. ลาว ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำแอเปกซ์ครั้งที่ 10 ในปีนี้อย่างเต็มที่ เพื่อผนึกกำลังของประเทศในอนุภูมิภาค ในการที่จะผลักดันการฟื้นฟูอย่างมั่นคงและยั่งยืน ประการสำคัญ ไทยและ สปป. ลาว ยืนยันจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อให้อาเซียนคงบทบาทที่สำคัญในการรักษาสันติภาพ เสถียรภาพ และการพัฒนาของภูมิภาค ขอบคุณครับ และขอขอบใจ
ພະນະທ່ານ ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນັບຖື, ນັບຖືບັນດາສື່ມວນຊົນທັງຫຼາຍທີ່ມີໜ້າໃນທີ່ນີ້. ກ່ອນອື່ນ, ຂ້າພະເຈົ້າສະແດງຄວາມເປັນເອກະພາບໂດຍພື້ນຖານຕໍ່ຄຳເຫັນຂອງທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ພົນເອກ ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ ທີ່ໄດ້ກ່າວມາຫວ່າງກີ້ນີ້. ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນດີນຳໝົດທຸກບັນຫາ. ຢາກເນັ້ນຕື່ມວ່າການພົບປະປຶກສາຫາລືວຽກງານໃນມື້ນີ້ນີ້ ແມ່ນບົນຈິດໃຈຈິງໃຈ ຈິງຈັງ ບົນພື້ນຖານເປັນບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງທີ່ດີຕໍ່ກັນ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍເນັ້ນຕື່ມບາງຈຸດເທົ່ານັ້ນ ນອກຈາກທີ່ທ່ານນາຍົກໄດ້ກ່າວໄປແລ້ວຫັ້ນ.
ອັນທີໜຶ່ງ ສປປ ລາວ ມີຄວາມພາກພູມໃຈທີ່ເຫັນວ່າການພົວພັນຮ່ວມມືສອງຝ່າຍລາວໄທ ໄທລາວ ໄດ້ຖືກຍົກລະດັບຂຶ້ນອີກອັນດັບໜຶ່ງ ເປັນຄູ່ຮ່ວມຍຸດທະສາດເພື່ອການຈະເລີນເຕີບໂຕ ແລະ ພັດທະນາແບບຍືນຍົງ. ອັນນີ້ເປັນສັງກາດໃໝ່, ສັກກະລາດໃໝ່ຂອງການພົວພັນຂອງສອງຊາດພວກເຮົາ. ສຳລັບດ້ານຄວາມໝັ້ນຄົງ ກໍໄດ້ສອງຝ່າຍໄດ້ມີຄວາມເປັນເອກະພາບສະໜັບສະໜູນໃຫ້ມີການແລກປ່ຽນ ການຢ້ຽມຢາມຊຶ່ງກັນແລະກັນຂອງການນຳຂັ້ນສູງ ນັບແຕ່ພະບໍລົມວົງສານຸວົງ ແລະ ລັດຖະບານ ຕະຫຼອດເຖິງກົນໄກການຮ່ວມມືຕ່າງໆຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ເພື່ອເພີ່ມທະວີຄວາມໃກ້ຊິດ ຮັດແໜ້ນການພົວພັນ ກໍຄືພ້ອມກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນງານຕ່າງໆຂອງແຕ່ລະກົນໄກຮ່ວມມື ທັງລະດັບລັດຖະບານ ກໍຄືລະດັບທ້ອງຖິ່ນໂດຍກັນ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນລະຫວ່າງແຂວງ ແລະ ຈັງຫວັດທີ່ໄດ້ຕິດຊາຍແດນຊຶ່ງກັນແລະກັນ. ແລະ ສປປ ລາວ ຕີລາຄາສູງຕໍ່ການພົວພັນຮ່ວມມືຮັກສາຄວາມສະຫງົບຮຽບຮ້ອຍຕາມບໍລິເວນຊາຍແດນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນສະກັດກັ້ນ ປາບປາມການຄ້າຢາເສບຕິດຜິດກົດໝາຍ, ການຄ້າມະນຸດ ແລະ ອື່ນໆ ຕະຫຼອດເຖິງການລາດຕະເວນຕາມສາຍນ້ຳຕ່າງໆທີ່ມັນຕິດພັນກັບຊາຍແດນພວກເຮົາ. ສປປ ລາວ ໃຫ້ຄວາມສຳຄັນເປັນພິເສດ ແລະ ມີຄວາມມຸ່ງຫວັງ ທີ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ສະເໜີຕໍ່ຝ່າຍໄທ ໃນການຮັບປະກັນເຮັດແນວໃດໃຫ້ຊາຍແດນເຮົາເປັນຊາຍແດນສັນຕິພາບ, ມິດຕະພາບ ແລ້ວດີແທ້ພວກເຮົາພະຍາຍາມແກ້ໄຂ ແລະ ປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງບົກ ແລະ ທາງນ້ຳໃຫ້ສຳເລັດ ໃຫ້ມັນໄວ ເພື່ອຈະເປັນມໍລະດົກ ເປັນຜົນງານຝາກໄວ້ໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາໃນອະນາຄົດ. ສຳລັບດ້ານເສດຖະກິດ ລັດຖະບານ ສອງລັດຖະບານກໍໄດ້ເນັ້ນໜັກຄວາມສຳຄັນໃນການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດລະຫວ່າງສອງປະເທດກັບອະນຸພາກພື້ນ ໂດຍເອກະພາບຮ່ວມກັນພັດທະນາເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມ ທັງທາງບົກ ທາງອາກາດ ຕະຫຼອດເຖິງການເຊື່ອມຈອດລະບົບລາງ ເພື່ອອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການຄ້າ, ການລົງທຶນ, ການທ່ອງທ່ຽວ, ໂດຍສະເພາະການລົງທຶນດ້ານການເຊື່ອມໂຍງ, ການພັດທະນາພາກພື້ນ, ພື້ນຖານໂຄງລ່າງ, ຄົມມະນາຄົມຂົນສົ່ງ, ການທ່ອງທ່ຽວ, ການສາທາລະນະສຸກ, ກະສິກຳສະອາດທັນສະໄໝ ແລະ ອື່ນ, ຜ່ານການນຳໃຊ້ທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນທີ່ມີຢູ່ໃນ ສປປ ລາວ, ຊຶ່ງໃນຕອນບ່າຍມື້ນີ້ ພາກເອກະຊົນລາວໄທໄດ້ມີການພົບປະປຶກສາຫາລືຄວາມເປັນໄປໄດ້ໃນການຮ່ວມມືລະຫວ່າງກັນໄດ້ແລ້ວ ແລະ ຖືເປັນຂໍ້ລິເລີ່ມທີ່ດີ. ສອງຝ່າຍເຫັນດີອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການຄ້າຜ່ານແດນ, ການຄ້າຊາຍແດນຊຶ່ງກັນແລະກັນ ຕາມພັນທະສັນຍາຕ່າງໆ ທີ່ທັງສອງຝ່າຍເປັນຄູ່ພາຄີໃນຂອບສອງຝ່າຍ ແລະ ຫຼາຍຝ່າຍ ບົນພື້ນຖານການເພິ່ງພາຊຶ່ງກັນແລະກັນ. ຂໍເນັ້ນຕື່ມວ່າບົນພື້ນຖານເພິ່ງພາຊຶ່ງກັນແລະກັນ ໝາຍຄວາມວ່າມີຜົນປະໂຫຍດຮ່ວມກັນ.
ຕະຫຼອດເຖິງການສຶກສາຄວາມເປັນໄປໄດ້ໃນການນຳໃຊ້ເງິນຕາຂອງສອງປະເທດ, ເງິນກີບ, ເງິນບາດ ເພື່ອຊຳລະສະສາງລະຫວ່າງກັນ. ດ້ານພະລັງງານ ສອງຝ່າຍເຫັນວ່າເປັນສ່ວນສຳຄັນທີ່ຕິດພັນກັບການສົ່ງເສີມການພັດທະນາອຸດສາຫະກຳ ແລະ ສະເພາະການຮ່ວມມືທາງດ້ານພະລັງງານໄຟຟ້າ ໃຫ້ບັນລຸເຖິງ 10,500 ເມັກ. ອັນນີ້ຈະສ້າງຄວາມໝັ້ນຄົງທາງດ້ານພະລັງງານໃຫ້ແກ່ສອງປະເທດພວກເຮົາ. ການຮ່ວມມືໃນການພັດທະນາ ສອງຝ່າຍເປັນເອກະພາບຮ່ວມກັນເລັ່ງໃສ່ພັດທະນາພື້ນຖານໂຄງລ່າງດ້ານເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມ ເພື່ອເຊື່ອມຕໍ່ຕາມແລວເສດຖະກິດຕ່າງໆ, ຊຶ່ງເຮັດໃຫ້ຕາໜ່າງເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມມີການເຊື່ອມຈອດ ແລະ ຍົກລະດັບໃຫ້ໄດ້ມາດຕະຖານ ເພື່ອຮັບໃຊ້ໃຫ້ແກ່ການຄົມມະນາຄົມຂົນສົ່ງລະຫວ່າງສອງປະເທດ ກໍຄືອະນຸພາກພື້ນໃຫ້ສະດວກສະບາຍຍິ່ງຂຶ້ນ ແລະ ຍູ້ໜູນການພັດທະນາເສດຖະກິດການຄ້າການລົງທຶນໃຫ້ມີປະສິດທິພາບ ປະສິດທິຜົນ. ເມື່ອກີ້ນີ້ທ່ານ <coughs> ນາຍົກປະຍຸດກໍໄດ້ກ່າວໄປແລ້ວ, ຂ້າພະເຈົ້າພຽງແຕ່ເນັ້ນຕື່ມຊື່ໆ. ແລະ ກໍຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ແລະ ຕີລາຄາສູງຕໍ່ການຮ່ວມມື, ການສະໜັບສະໜູນຂອງລັດຖະບານໄທທີ່ມີຕໍ່ ສປປ ລາວ ໂດຍດີຕະຫຼອດມາ, ໂດຍສະເພາະໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໂຄງການຊ່ອຍເຫຼືອລ້າໃນສາມຂົງເຂດໃຫຍ່ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການສຶກສາ ແລະ ກິລາ ແລະ ຫວ່າງກີ້ນີ້ທ່ານນາຍົກກໍໄດ້ປະກາດໃຫ້ທຶນການສຶກສາມາແລ້ວເນາະ, ດ້ານການກະສິກຳ, ປ່າໄມ້, ດ້ານການສາທາລະນະສຸກ, ຊຶ່ງລ້ວນແລ້ວແຕ່ເປັນຂົງເຂດວຽກງານບຸລິມະສິດທີ່ ສປປ ລາວ ພວກຂ້າພະເຈົ້າຖືເປັນສຳຄັນ. <coughs> ລັດຖະບານລາວຕີລາຄາສູງຕໍ່ໝາກຜົນຮ່ວມມືໃນຂອບວິຊາການລາວໄທ, ຊຶ່ງປັດຈຸບັນມີທັງໝົດ 53 ໂຄງການທີ່ກຳລັງຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ແລະ ກຳລັງປຶກສາຫາລືເພື່ອກ້າວສູ່ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໃຫ້ເປັນຮູບປະທຳໃນອະນາຄົດ. ໃນການຢ້ຽມຢາມຄັ້ງນີ້ໄດ້ມີພິທີມອບຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອໂຄງການກໍ່ສ້າງສູນພັດທະນາສັງຄົມມິດຕະພາບລາວໄທ, ຊຶ່ງເປັນໂຄງການທີ່ສຳຄັນ ແລະ ມີປະໂຫຍດຢ່າງຫຼວງຫຼາຍຕໍ່ປະຊາຊົນໃນອະນາຄົດ. ພິເສດ, ຂ້າພະເຈົ້າຕີລາຄາສູງຕໍ່ບັນດາໂຄງການພາຍໃຕ້ພະລາຊະດຳລິທີ່ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຢູ່ ສປປ ລາວ, ຊຶ່ງໄດ້ກາຍເປັນສັນຍະລັກແຫ່ງການພົວພັນຂອງສອງປະເທດລາວໄທ, ເປັນຕົ້ນໂຄງການສູນພັດທະນາບໍລິການດ້ານການກະເສດຫ້ວຍຊ້ອນຫ້ວຍຊົວ ທີ່ເປັນຂໍ້ລິເລີ່ມຂອງການນຳທີ່ເຄົາລົບຮັກຂອງປະຊາຊົນສອງຊາດລາວໄທ ໄດ້ປະກອບສ່ວນສຳຄັນເຂົ້າໃນການຖ່າຍທອດຄວາມຮູ້ດ້ານການກະສິກຳ, ການປູກຝັງລ້ຽງສັດ, ກໍຄືການສ້າງອາຊີບ, ສ້າງງານໃຫ້ປະຊາຊົນໄດ້ມີການທຳມາຫາກິນ, ຊຶ່ງບັນດາໂຄງການພະລາຊະດຳລິເຫຼົ່ານັ້ນ ແມ່ນສອດຄ່ອງ ແລະ ຕອບສະໜອງກັບຄວາມຕ້ອງການ, ຄວາມປະສົງຂອງປະຊາຊົນລາວຢ່າງແທ້ຈິງ.
ການຮ່ວມມືໃນພາກພື້ນ, ໃນອະນຸພາກພື້ນ, ຕາງໜ້າລັດຖະບານລາວ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈຕໍ່ລັດຖະບານໄທ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ສປປ ລາວ ໃນການເປັນເຈົ້າພາບຈັດກອງປະຊຸມສຸດຍອດແອັກແມັກຄັ້ງທີ 10 ໃນທ້າຍປີນີ້, ກໍຄືການສະໜັບສະໜູນ ສປປ ລາວ ຈະເປັນປະທານໝູນວຽນອາຊຽນໃນປີ 2024. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຂອບໃຈທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ຄະນະລັດຖະບານ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ທີ່ກ່ຽວຂ້ອງທຸກໆພາກສ່ວນ, ລວມທັງປະຊາຊົນຊາວໄທທຸກທົ່ວໜ້າ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນສົມກຽດຕໍ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າໃນການຢ້ຽມຢາມລາຊະອານາຈັກໄທໃນຄັ້ງນີ້ ແລະ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ, ມີຄວາມຈະເລີນ. ຂໍຂອບໃຈ.
ເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ, ນັ້ນຖືວ່າເປັນການຖະແຫຼງຂ່າວຮ່ວມລະຫວ່າງສອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີລາວໄທ ກໍໄດ້ມີການປະກອບສ່ວນຄຳຄິດຄຳເຫັນ ແລະ ມີການຮ່ວມມືກັນໃນຫຼາຍດ້ານ. ຫວັງວ່າແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ການຮັດແໜ້ນສາຍພົວພັນລະຫວ່າງລາວໄທ ໄທລາວ ຄົງຈະງອກງາມຍິ່ງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ແລະ ຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງໄທ ແລະ ລາວ. ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສະຫງົບຜາສຸກເກີດຂຶ້ນແກ່ສອງປະເທດຊາດບ້ານເມືອງ ລາວໄທ ໄທລາວ, ຄົນລາວຄົນໄທຮັກແພງກັນ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຂອບໃຈສຳລັບຮູບພາບ, ຂອບໃຈສຳລັບຄລິບວິດີໂອ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ສະບາຍດີ. ຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ, ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube, ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.